พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สายพามา อ่าเบิ่ง กันไถนาเนาะซึ่งว่าสายกับเบาแวงมาไถนา ไถตะกร้าเตรียมตกกล้าเนาะ แต่ว่าอ่า ไฮไลท์ของมันมื้อนี้ก็คือเฮาสิมาเก็บเขียด ยกมันแม่ยกมันแม่ เฮาสิมาเก็บเขียดเนาะ เลิกง่าย ยังเลาะน้ำไถไปเนาะ ก้มลงไหม หักลง เอาเข้าจำให้นี่ เฮาสิมาเก็บเขียดเมื่อกี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ โอ้ยเต้นไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ยังบ่ได้ไล่สดให้เบิ่งโอ้ยเก็บเขียดบักมัน ซ่าๆก็ได้โอ้เมื่อยตัวเองเด้อโอ้ แม่ไถหะไถห้ามไปได้ โอ้ บ่ได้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 นายสางนี่นะ บ่ถูกต้องให้ตัวนี้นะ เอาแขนไปจับเขียดกัน โอ้ทางนี้แข็งนี่ อย่าแม่เดี๋ยวไอ้จับแม่ ไม่ใช่ละ อ้าวบ่เห็นว่ะเต้นของยองโอ้ยยองโปตีนอยู่ นี่แล้ว ตัวแรกแหกมานของการไล่สด อ้าวมันคือบ่โฟกัสว่ะ นี่ ตัวใหญ่ได้นี่ ตัวใหญ่ได้นี่ ปีหาขากับบ่ยากบ่ช้าดอก จับแบบนี้ ปั๊บ ใส่ของสิคะรออะไร มันเต้นหนีหลายตัวแล้วได้ ไอ้บรรยากาศโอ้ยริมนายิ้มสะกล้องไล่สดได้ไหมไอ้ไทยซ่าซ่ากับมีพระดานะอยู่ล่าอยู่ใดก็ไปเล่นน้ำจักแถวว่าเออเฮ็ดติ๊กติ๊กน่าได้ดีใจเลยเฮ็ดเอาเด้อขี่เพื่อความสบายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเต้นไปแล้วลงห้องละเต้เหอเต้นไปจ้อยบ่ได้ซ้ำ
อ่อนใจ
มาฮอดทางนี้ก็ยกว่าเอาในเขียดเต้นติมตำตีน <laughs> บ่ได้เบิ่งเขียดเขียดเต้นตำตีนนี่โอ้ยใหญ่กว่าแมงแอปเลยเว้ยเนาะมันก็บ่โฟกัสว่ะได้หลายแล้วได้เลยพอกินสวยแล้วได้นี่บ่แม่นได้แต่สองสามตัวได้นี่ก่อนไล่สดได้หลายแล้วเนาะถ่ายให้กล้องเมื่อกี้นี่ได้หลายกว่าให้นี่เองให้กล้องมีหลายกว่าเดี๋ยวให้เบิ่งนี่ได้ซ้ำนี่ละอันนี้มันอ่าเขาไถเมื่อกี้นี่ไถอยู่ให้กล้องให้ลุมนี่แล้วเขาเก็บมาเมื่อวานนี่ฟ้าห้องนึกว่าฝนสิตกป้าโทฟ้าห้องบักแหงกลึงครึงคังกลึงครึงคังไว้นึกว่าฝนสิตกมาสุดท้ายมาแสลบหายจ้อยบ่เห็นเม็ดฝุ่นจักมันไปทางดาวหู้เม็ดฝุ่นน่ะอ้ายฉันก็เฮ็ดแบบนี้แม่ไปฮอดทางนั้นแล้วก็จอดหันเข้ามาทางนี้แล้วก็หันออกไปทางนั้นแล้วก็หันออกมาทางนี้แล้วก็หันเข้าอ่ะ
เอานี่มันมาฮอดพี่แล้วค่อยหันเข้ามาเดียวเลย
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนโอ้